สวัสดีครับ ในรายการมอสวันนิวประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองห้าหกห้า กับผมมอสท็อปวันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษ ยันสวมปลอกแขน One Love ลงฟาดแข้งในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง แม้ฟีฟ่าสั่งห้ามใส่ลงสนามเด็ดขาด วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองห้าหกห้า ที่ฟีฟ่านี้มีความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ที่กาตาร์มีฟาดแข้งกัน สาม คู่ ในกลุ่ม เอ และ บี คู่แรกของวัน กลุ่ม บี สิงโตคำรามอังกฤษ รองแชมป์ยูโรปี สองพันยี่สิบสอง และอันดับที่สี่ ปี สองพันสิบแปด ลองประเดิมสนามพบนักรบแห่งเปอร์เซีย อิหร่าน ตัวแทนแห่งเอเชีย ที่สนามแคลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียม เริ่มคิกออฟเวลา สองทุ่มตามเวลาประเทศไทย ทั้งนี้อังกฤษได้ร่วมมือกับเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ และเบลเยียม ทำข้อตกลงร่วมกันและให้กัปตันของแต่ละทีมสวมปลอกแขนสีรุ้งที่เขียนว่า One Love ลงเตะในบอลโลกเพื่อแสดงถึงการสนับสนุนความหลากหลายทางเพศหรือกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ในประเทศที่เจ้าภาพมีปัญหาเรื่องสิทธิมนุษยชน พร้อมส่งจดหมายแจ้งไปทางฟีฟ่าและกาตาร์เจ้าภาพเพื่อขอสวมปลอกแขนดังกล่าว ก่อนได้รับคำเตือนว่าห้ามใส่ปลอกแขน One Love ลงสนามโดยเด็ดขาด เนื่องจากผิดกฎของฟีฟ่าและอาจถูกลงโทษแจ้งใบเหลืองให้กับนักเตะที่ใส่ปลอกแขนนี้ ตั้งแต่ที่ยังไม่เริ่มเกมเลยด้วยซ้ำ แฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมอังกฤษ ออกมายืนยันว่าสวมปลอกแขนเหมือนเดิมในเกมพบกับอิหร่าน โดยบอกว่าผมคิดว่าการแจ้งชัดเจนไปแล้วในฐานะทีมที่ลงแข่ง สตาฟและองค์กรที่ต้องการสวมปลอกแขนนี้ ผมรู้ว่า เอฟ เอ กำลังพูดคุยกับฟีฟ่าว่าจะมีการตัดสินอย่างไร และผมคิดว่าเราชัดเจนแล้วว่าต้องใส่มันลงสนาม ด้านแกเรลฟอร์เกตกุนซือทีมชาติอังกฤษก็หวังว่าฟีฟ่าและเจ้าภาพกาตาร์จะไม่มีบทลงโทษใดๆในเรื่อง ผมคิดว่าหลายประเทศในยุโรปแจ้งเรื่องนี้ไปแล้ว เราก็แสดงจุดยืนของเราชัดเจนเหมือนกัน ซึ่งหวังว่าทุกอย่างจะเคลียร์กันเรียบร้อยก่อนเกมลงสนาม ขอขอบคุณที่รับชมกันจนจบ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมอสทั้งวัน และผมมอสทั้งวัน และรายการมอสวันนิวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ